ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับช่องตั้มสองสามสองเก้านะครับ Merry Christmas นะสองพันยี่สิบสี่แล้วก็ Happy New Year สองพันยี่สิบห้าด้วยนะ จริงๆแล้ววันนี้ผมกะว่าจะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการ รีวิวนะครับของแอมโบสายงบกลางนะแต่ว่าเดี๋ยวขอเอาไว้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้เพื่อนๆคนที่มาเล่นใหม่อ่ะ อาจจะต้องรู้ไว้นะว่าสถานที่เก็บเวลเนี่ยเก็บที่ไหนที่ไหนที่ไหนบ้างนะ เดี๋ยววันนี้ เลเวลตั้งแต่สองร้อยนะจนไปถึงสองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสามสิบเนี่ย เก็บที่ไหนที่มันไวๆเนี่ยวันนี้คัดมาให้อยู่ประมาณ สามสี่ ที่นะครับที่ ตามของการเนี่ยเก็บทั้งหมดประมาณสิบเก้าตัวเนี่ยคือมันไวมากๆนะครับแล้วก็เซิร์ฟคูณหนักแบบนี้สามร้อยเนี่ยคือหนึ่งชั่วโมงได้เป็นสิบเวลเลยนะครับผมนะก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่มาเล่นนะครับ คลาสสี่ในช่วงนี้นะครับ ช่วงปีใหม่ เซิร์ฟคูณสามร้อยแบบนี้นะครับผมนะยาวไปถึงวันที่สามเลยก็คือปิดปรับปรุงหน้านู่นเลย ข้ามปีกันเลยทีเดียวนะเก็บเวลใครที่เล่นเกมเก็บเวลสถานที่เก็บเวลพวกนี้ถือว่าดีจะมีตรงไหนบ้างไปติดตามรับชมกันครับผม เลเวลสองร้อยนะครับเมื่อเพื่อนๆเก็บถึงเลเวลสองร้อยแล้วนะครับสถานที่นะครับแรกนะครับที่แนะนำให้เพื่อนๆไปนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสองที่นะครับ ที่เร็วมากๆเลยหนึ่งก็คือนิเคมนะครับผม กดดูขึ้นมานะครับอ่าดูแผนที่ขึ้นมานะครับ คลิกไปที่นิเคม dungeon ตรงนี้นะครับเลือกเข้าไปนะครับ ถ้าใครที่เล่นตัวละครใหม่เนี่ยมันจะมีตั๋ววาร์ปอยู่แล้วเนาะก็กดคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ move ไปได้เลยนะครับ สถานที่ตรงนี้ ไวนะครับไว แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพิเศษนะเดี๋ยวจะบอกด้วยนะว่าเก็บเวลตอนช่วงไหนเนี่ย เลเวลนะครับจะขึ้นดีที่สุดเลยนะครับผมนะ ตามของก้าวก้าวพูดเลยว่าขึ้นดีมากในฐานะคนที่สร้างตี้เองแล้วก็คนที่เก็บเวลเองนะครับก็ค่อนข้างชัวร์นะครับนี่จะเป็นปากทางเข้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นะตรงเนี้ย ที่ เก็บเวลสองร้อย สถานที่นิกเอ็มจะเป็นสถานที่เก็บเวลสองร้อยนะครับที่ใหม่นะครับผมก็ ตรงเนี้ย เก็บเวลไวนะครับช่วงสองร้อยไปถึงสองร้อยสิบห้านะครับ แต่เดี๋ยวอ่ะเนี่ยมันมีที่อื่นเดี๋ยวพาไปอีกนะครับเผื่อตรงเนี้ยเพื่อนๆไม่ชอบนะครับ นี่มอนก็จะเป็นในพวกนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาปาร์ตี้ได้นะครับ ใน เอเจนซี่นะครับตรงนี้จะมีปาร์ตี้นะครับขำเขาจะพิมพ์ตัวย่อไว้นะครับว่าเนิร์ฟนะครับเนิร์ฟหนึ่งนี่ตรงนี้นะครับ มันจะมีไหมเนิร์ฟหนึ่งเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมหาให้แป๊บนึงนะครับสองร้อย สองร้อยสิบห้า เนี่ยมันจะพิมพ์คำว่า nerf หนึ่งเห็นไหมตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆก็สามารถกดจอยได้นะครับแล้วก็เก็บเวลที่นี่ได้นะครับ สถานที่ตรงเนี้ย ถ้ามาเก็บตอนช่วงเช้าๆถ้าเกิดมีปาร์ตี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีแค่ตี้สองตี้จะขึ้นไวมากๆนะครับ จะทำให้เรากระโดดจากเลเวลสองร้อยไปสองร้อยสิบห้าเนี่ยค่อนข้างไวแป๊บเดียวเองประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ที่ตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำให้มาเก็บนะครับสำหรับคนที่มาเล่นใหม่นะครับผมเป็นสถานที่เก็บเวลที่ เวลขึ้นไวมากๆนะครับอืมเวลขึ้นไวมากๆ แต่ทีนี้เดี๋ยวมีอีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำว่าอันนี้ก็ไวเหมือนกันไม่แพ้สถานที่ตรงนี้นะครับผมนะ นั่นก็คือธนาทอสนะครับผม ผมลองเก็บมาหมดแล้วนะครับคลิปนี้ที่ผมทำมาเนี่ยคือผมเป็นหนูทดลองให้หมดแล้ว คือสถานที่ไหนไวมากเนี่ยคือผมบอกเลยว่าสองที่เนี้ย เดี๋ยวจะมีข้อเปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวมาคุยกัน <coughs> ธนาทอสทาวเวอร์นะครับ ที่ตรงเนี้ยผมจะบอกอย่างนี้ก่อนว่า ถ้านิเคมน่ะเพื่อนๆนะครับ กดเข้าปาร์ตี้แล้วมันเต็มนะมันเต็มหมดเลยแต่เกิดเห็นคนเปิดรับตี้ธนาไว้เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถกดจอยเข้าไปแล้วก็เก็บเวลได้นะครับเพราะว่า อี พี ขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับผมนะ ยิ่งถ้าเป็นธนาแล้วมีแค่ตี้เราตี้เดียวใน map อะโคตรไวเลยนะครับผมเคยอยู่ผมเคยอยู่อยู่ตี้หนึ่งนะครับมีแค่ตี้เดียวใน map นะครับจะไวมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวหาเนี่ยครับมันจะมีธนาอย่างนี้ขึ้นเห็นไหมธนาสิบสองบีถุงไวกว่ามุนอะไรเงี้ยเห็นปะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เวลตรงเนี้ย เวลไวกว่านะครับเพราะว่า map เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดมันเป็นพื้นที่เล็กๆแล้วมอนมันเกิดตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมีหน้าที่ในการกำจัดมอนนะครับแต่ละคนเนี่ย โดยที่เราไม่ได้พักนะครับก็คือต้องฆ่ามอนอยู่ตลอดเวลาธนาเนี่ยเป็นสถานที่หนึ่งที่แนะนำให้ไปเก็บเลเวลได้นะครับสำหรับ คนที่ไม่ไปนิเคมนะสถานที่เมื่อกี้ก็ไวนะ แต่สถานที่นี้ก็ไวเหมือนกันนะครับผมนะ ทีนี้มันจะมีธนาสิบเอ็ดกับ มันจะมีธนาสิบเอ็ดแล้วก็ธนาสิบสองนะครับคือจริงๆแล้วได้ทั้งคู่แต่ถ้าเกิดว่าเน้นแบบไวๆมากๆเลยถ้าเกิดหาตี้ได้ขอเป็นธนาสิบสองดีกว่าจะมีภาษีค่อนข้างดีกว่านะครับธนาสิบสองนะครับเพื่อนๆก็ กด warp ตรงนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับจะมีตัว เอ็น พี ซี ยืนอยู่เนี่ยเป็นรูปเมาส์นะครับกด warp ขึ้นไปได้เลยนะครับตรงนี้ธนาสิบสองเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ชั้นเก้าเนี่ยชั้นสองจนถึงชั้นสิบสองเลยนะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไปเวลเป็นตี้เนี่ยให้ตี้เขาเคลือบให้ด้วยนะครับมันจะมีตัวเคลือบนะ มอนก็จะเป็นในพวกนี้ครับเนี่ย สามารถทำลายพวกหมวกเราได้นะครับตรงนี้นะ อี พี จะดีมากนะครับผมบอกก่อนเลยเนี่ยมอนก็เป็นในพวกนี้นะ ก็เพื่อนๆก็ต้องเตรียม damage ไว้ประมาณหนึ่งนะครับ ในการปิดมอน คือสถานที่ธนาเนี่ย ผมบอกเลยว่า มันเป็นสถานที่ที่ ขุดทองนะครับสำคัญในเกม อาร์ โอ เหมือนกันในการในการเก็บเวลนะ เพราะว่าเปิมขึ้นเร็วนะครับ เปิมขึ้นเร็วมากนะครับ เนี่ย ก็สังเกตนะว่า แต่ละคนเนี่ยจะไม่มีอู้หรอก <laughs> คือเพราะว่า ถ้าใครอู้เนี่ย มันอู้ไม่ได้อะคือมอนมันเกิดอย่างเงี้ย เห็นปะ มอนมันเกิดรัวๆอย่างเงี้ย คือมันอู้ไม่ได้เลยนะ มัน มันจำใจมากที่มันจะต้องปิดมอนนะ เออเนี่ยมอนมันเกิดรัวๆ มันจะไม่ให้เราพักเลยครับ มันจะเกิดอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ สถานที่ธนาเนี่ยผมยกให้เลยนะ เป็นสถานที่เก็บเวลเนี่ย ตั้งแต่สองร้อยไปถึงสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ย ผมว่าไวมากๆเลยครับ ไวมากๆเลยนะครับ ผมเคยเก็บอยู่ ไม่ไปที่อื่นเลย คือ กูเลเวลสองร้อยแล้วกูอยู่ กูอยู่ที่เนี่ย ยาวจนถึงสองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสามสิบเลย ได้เหมือนกันนะครับ ต่อให้ช่วงท้ายๆอ่ะ เลเวลสองร้อยยี่สิบกว่าแล้ว คือ อี เอ็กซ์ พี มันจะขึ้นน้อยอ่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ขึ้นน้อยไม่เป็นไร แต่ว่ามันรัวนะครับ มันรัว ก็คือ อี เอ็กซ์ พี อ่ะมันขึ้นรัวๆนะครับ ยังไงเปอร์เราตรงเนี้ยมันก็ไหลลื่นอยู่แล้ว แล้วก็เร็วอยู่แล้วนะ สถานที่ธนาเนี่ย ถ้าคุณมีตี้สถานที่ธนานะ มีตี้ดีๆนะครับ สักหนึ่งตี้นะครับ ผมแนะนำให้อยู่ยาวไปเลยนะครับผมนะ เออ หรือถ้าเกิดคุณสองร้อยสิบห้าแล้วนะครับ ก็จะมีอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่คุณสามารถเวลได้ อี พี ก็เยอะเหมือนกันนะครับ นั่นก็จะเป็นฮอร์มูนนะครับ เดี๋ยวเราไป ดันฮอร์มูนกันนะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับธนาทอสทาวเวอร์เมื่อกี้นะครับ ดันฮอร์มูนเปิด เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ มันจะอยู่ข้างล่าง inbot นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ มันจะมีสะพานเนี่ย เห็นปะข้ามเล็กๆเนี่ยครับ inbot field นะครับ field ศูนย์แปดนะครับ ตรงนี้ครับ กดวาร์ปไปได้เลยนะครับ อืม แต่สำหรับหมายถึงว่า เออ ถ้าเกิดตี้ธนาเต็มเนี้ย ก็ สองร้อยสิบห้า นะครับ คุณก็มาเวลตรงนี้ได้อีกหนึ่งที่นะครับ เป็นที่แนะนำในการเวลนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างไวนะ เพราะว่า อี พี จะได้เยอะนะครับ แล้วมอนก็มีเยอะมากๆเหมือนกัน แต่แมปกว้างนะครับ นี่จะเป็นดันฮอร์โมนนะ เข้าได้ตอนเลเวลสองร้อยสิบห้านะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาเก็บเวลตรงนี้ได้อีกที่หนึ่ง สำหรับคนที่ต้องการแบบแมปใหญ่ๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากเร็วก็ไปธนานะ แต่ถ้าเกิดใครอยากแบบไว มันก็ช้าไม่เยอะ มันก็ขึ้นอยู่นะว่ามีตี้เยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดในแมปเนี่ยมีตี้น้อยนะครับ ประมาณสองตี้ไม่เกินสามตี้เอาง่ายๆก็ไหวนะครับ ถ้าแต่ละคนช่วยๆกันแบบเก็บเวลอะไหวนะครับ นี่จะเป็นดันฮอร์โมนนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ map เนี่ยมันก็จะกว้างเห็นว่า map มันก็จะเต็มไปหมดเลยนะคือมอนมันก็จะเป็นมอนในพวกนี้นะครับ มันก็เกิดเรื่อยๆนะแต่ว่ามอนมันจะไม่เกิดชุบเหมือนธนานะครับผมนะแต่ตรงเนี้ยก็เก็บตั้งแต่เลเวลสองร้อยสิบห้าจนไปถึงสองร้อยยี่สิบห้าถ้า ตีไวๆก็อย่างช่วงตอนเช้าของวันเนี้ย ตามสองเก้าเก็บเวลเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณสิบเวลที่นี่นะ ก็ตี้แต่ละคนก็พูดได้เลยว่าน่าจะ ทำ damage ค่อนข้างเร็วปิดมอนนะครับทำให้เปอร์ไหลไหลเร็วมากๆกดแค่คูณร้อยก็ หนึ่งชั่วโมงสิบเวลได้นะครับ คือทีนี้ถ้าเกิดเราสองร้อยยี่สิบห้าแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้คือก็คือค่า status class สี่นะครับ มันจะได้เพิ่มมาหนึ่งร้อยหน่วยนะครับ status ค่าเดียวนะครับมันจะได้เพิ่มมาหนึ่งร้อยหน่วยนะครับ เลเวลสองร้อยยี่สิบห้าก็จะได้ค่า status เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยนะครับคลาสสี่แล้วก็ได้เลือดบวกเยอะมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เก็บเลเวลช่วงปีใหม่นี้ใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ก็ใครเล่นเกมนะครับก็สบายเลยผมว่าคนน้อยมากๆเพราะว่าคนน่าจะไปเที่ยวกันหมดนะครับใครเก็บเวลช่วงปีใหม่ได้ผมว่า <laughs> จัดได้เลยครับเต็มที่นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยว มีข่าวดีด้วยนะว่าคุณรุตพูดคุยล่ำพรบอกว่ามีดัน ซี โอ พี เข้านะครับตอนช่วงเดือนหน้านะครับเดี๋ยวตั้มของเก้าเนี่ยมันทำให้อีกคลิปหนึ่งเป็นไกด์นะครับว่า จะมีแนวทางเล่นยังไงได้บ้างนะครับสำหรับสายงบน้อยนู่นนี่นั่นแล้วก็คาดการณ์นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องมาคุยกันยกใหญ่นะครับผมนะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสถานที่เก็บเวลนะครับสองร้อยจนถึงสองร้อยสามสิบนะครับก็สามารถเก็บได้นะครับตรงนี้เก็บถึงสองร้อยสามสิบได้เลยนะครับตั้งแต่สองร้อยสิบห้าเป็นต้นไปนะครับเก็บถึงสองร้อยสามสิบได้เลยส่วนดันธนาวัตกี้ก็เก็บถึงสองร้อยสามสิบได้เลยนะครับผมนะมังตี้เขาก็จะอยู่ยาวเลยนะครับส่วนนิเคมเนี่ย นิเคมเนี่ยจะอยู่ถึงสองร้อยสิบห้านะครับแต่จริงๆถ้าเกิดอยู่อยู่ดันธนาได้ตั้งแต่เลเวลสองร้อยก็อยู่ดันธนาตั้งแต่สองร้อยเป็นต้นไปเลยนะครับผมนะ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ละกันนะครับใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยกันนะครับก่อนไปก็กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าส่วนนี้สวัสดีครับ